สวัสดีจ้า วันนี้กวางมาอีกแล้ว วันนี้สิพามาเฮ็ด ป่นจ้ะป่นทูน่า ป่นทูน่าเอากินกัน กินกับข้าวปุ้นเฮ็ดคือจั่งอัน น้ำข้าวปุ้นนะจ๊ะแต่ว่าเราเฮ็ดเป็นน้ำข้าวปุ้นเฮ็ดบ่เป็น <laughs> แต่ว่าอยากกินข้าวปุ้นก็เลยเฮ็ดป่นน้ำป่นคือจั่งบ้านเรากินอีพ่อเพิ่นพากินเอาน้ำป่นเนาะจ้ะน้ำป่นมาเฮ็ดกิน น้ำป่นเอาเราบ่มีปลาเราบ่มีหยังเนาะเราเอาทูน่ากล่องทูน่าอีกล่ะทูน่ากล่องน้อยๆแล้วมาเฮ็ดป่นเฮ็ดป่นแล้วก็ เฮ็ดป่นแล้วเราก็ต้ม ต้มใส่หม้อแล้วก็เอาน้ำใส่แล้วก็กินกับข้าวปุ้นจ้ะ ไปกันเลยไปเฮ็ด เราย่าง คันบ้านเราคันอยู่บ้านเราก็จี่ไฟก่อนเด้อจ้ะเอาไปจี่ไฟ มีหอมหอมหัวแดงพริกกระเทียมจ้ะมาจี่ไฟมันอ่อนๆอ่อนๆแล้วเราก่อนค่อยมันมาตำเฮ็ดป่นเนาะจ้ะเนาะ มาจ้ะเรามาตำกันเลย จ้ะ หอมๆ ตำเลยจ้ะตำให้พอดีพอดี ตำให้บ่ต้องแหลกหลายเด้อจ้ะหยาบๆจักหน่อยแต่ว่าคันผู้ใดมักอั่น แหลกๆก็ตำ หนูกวางมักหยาบๆจักหน่อย บ่แหลกคักตำบ่แหลกคัก นี่จ้ะพอได้ประมาณนี้จ้ะ บ่แหลกคัก แล้วก็เอาทูน่าลงมาตำเลย จ้ะ ทูน่ากระป๋อง ใส่ลงไปเลย แล้วก็ปรุงเลยจ้ะ น้ำปลาแดก
On va remettre une bouteille dans le seau. Peut-être.
แล้วน้ำปลาแดก แล้วก็ใส่ผงนัวด้วยจ้ะ มักนัวใส่หลายบ่มักนัวใส่น้อยแล้วแต่จ้ะ น้ำปลา แล้วก็คน ชิม แซ่บจ้ะ เราไปต้มน้ำตั้งไฟแล้วจ้ะ พอน้ำเดือดเอา ป่นที่เราตำลงได้แล้วจ้ะ นี่จ้ะ แล้วก็ซิมเบิ่งนะจ้ะ ซิมเบิ่งว่ารสได้บ่บ่ได้ก็ปรุงใหม่ ใส่น้ำปลาแดกอีกจักหน่อยจ้ะ ช้อนหนึ่งก็พอแล้ว เดี๋ยวปูกับยาซีเมน คนๆจ้ะคนๆ น้ำข้าวปุ้นสมัยใหม่เนาะจ้ะเนาะจืดๆเราก็ตัดผักใส่จ้ะบ่มีต้นหอมมีแต่หอมป้อมก็ใส่แต่หอมป้อมแหละจ้ะบ่เป็นหยังดอก มีอันไหนใส่อันนั้น อันไหนหาง่าย <laughs> มันอยากเนาะจ้ะด้วยความอยากอะ เฮ็ดง่ายๆนี่ล่ะ กินแบบบ้านๆเฮานี่ล่ะกินแบบบ้านๆคือจั่งไทบ้านเฮากินนั่นน้ำป่นเหลือเนาะจ้ะน้ำป่นเหลือก็เฮ็ดกินนะนี่จ้าเห็นบ่จ้าป่น เราก็ได้ป่นแล้วค่ะหน้าตาน่าทานไหมคะ น้ำคือหน่อยได้ปะ แซ่บพี่น้องแซ่บ ป่นจ้ะป่น เสร็จแล้วจ้าตักเสิร์ฟเลยจ้า มาจ้ามากิน
Le chien. Bon, bon. Ah, mais tu sais comment font les chiens, toi?
Merci. Hmm.
Bon, voyons ça. Si c'est bon ou pas.
C'est pour toi.
Oui, franchement, c'est bon leur truc, hein.
Hmm.
C'est bon.